ก็มาดูว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างนะครับที่วันนี้จะหยิบยกขึ้นมานะ สไลด์นี้ก็เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะฮะจริงๆมันมีปัจจัยทางพฤติกรรมกับปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังนะครับปัจจัยพฤติกรรมเราพยายามลดลงนะฮะปัจจัยเบื้องหลังนะครับอันนี้ก็อาจจะทำด้วยตัวเองยากเนาะ เรามาดูปัจจัยเบื้องหลังก่อนนะครับเป็นอย่างไรเนาะอันนี้ลองมาแชร์กันดูนะอันนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์คือถ้าวันนี้ผู้ฟังเป็นลักษณะคนที่ทำงานเชิงนโยบายด้วยนี่อาจจะมีประโยชน์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการดูแลสุขภาพตัวเราเองเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักนะ จริงๆ paper นี้ ตีพิมพ์ เพิ่งตีพิมพ์ใกล้ๆนี้เหมือนกันนะครับจริงๆเขาดูว่า ประเด็นเรื่องของ SES เนาะคือ Socio Economic Status นะครับกับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพเป็นอย่างไรเมื่อที่เราเป็นโรคแล้วนะครับเมื่อเราเป็นโรคแล้ว สิ่งที่อยากให้เห็นเนาะผมให้ข้อสรุปเลยนะฮะ ด้วยเวลาจำกัดก็คือเราเห็นว่าคนที่ เรียกว่าอะไรก็คือ เรื่องของประเด็นทางด้านเศรษฐฐานะเนาะที่ต่ำหน่อยเนี่ยเวลที่ต่ำหน่อยนะครับหรือ education ที่ต่ำหน่อยเนี่ยจริงๆมีความเสี่ยงในการที่พฤติกรรมสุขภาพเนี่ยจะแย่หลังจากที่วินิจฉัยตัว NCD เนาะฉะนั้นจริงถ้าถามในเชิงนโยบายคงต้องบอกว่าเมื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วหรือก่อนการวินิจฉัยเนี่ยเราคงจะต้องไปพยายามโฟกัสในกลุ่มคนเหล่านี้นะครับอันนี้ก็ จะทำให้ แต่ละประเทศแต่ละ setting ดีขึ้นเนาะทีนี้ก็ต้อง based on ว่านี่เป็น data ของต่างประเทศนะครับก็ยังเท่าที่ค้นยังไม่เห็นข้อมูลของประเทศไทยนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาโฟกัสตรงนี้นะฮะคือผมจะโฟกัสในตัวบล็อกด้านบล็อกตรงกลางนี้นะฮะคือปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราสามารถทำได้เองเนาะที่เราทำได้เองนะฮะไม่ต้องไปพึ่งว่าเราไปอยู่บางอย่างเนี่ยด้านซ้ายเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้นะฮะเราเลยพยายามมาปรับสิ่งที่เราทำได้คือตรงกลางนี้นะครับ จริงๆมีคำถามหนึ่งเนาะที่จริงๆ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วคือวันที่ คนเราเนาะจะออกกำลังกายหรือกินคลีนมากที่สุดเนี่ยคืออะไรคือพูดง่ายๆคือเราจะ พยายามตั้งใจในการดูแลสุขภาพคือเมื่อไหร่นะ จริงคำตอบก็มันคือวันพรุ่งนี้นะคือเราบอกว่าพรุ่งนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะฉะนั้นเรามนุษย์เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เขาบอกว่าเราต้องการความสุขณปัจจุบันมากกว่าที่จะไปรับความสุขในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ ฉะนั้น สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือเราอะ พยายาม ได้รับความสุขในปัจจุบันมากกว่าที่จะมองอนาคตนะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือเราต้องพยายามหาความสุขจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในวันนี้ให้ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองแชร์ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้โมเดลในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในอดีตมันมีอย่างไรบ้างนะฮะจริงๆตัวนี้เป็นอันที่ ถามว่าแพทย์เรายังใช้กันอยู่ไหมก็ใช้นะครับคือ state of change นะครับ คือเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนเรามีอยู่สักประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 step นี้นะฮะ6 step นี้เนี่ยหนึ่งคือบางทีเราเจอคนไข้ที่เป็น NCD หรือก่อนเป็น NCD ก็ตามเนี่ยหรือโรคอื่นๆก็ตามเนี่ยที่เราต้องการให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเราควรต้องประเมินเขาก่อนว่าเขาอยู่ในขั้นตอนไหนนะเช่นพูดง่ายๆคือขั้นแรกเนี่ยคือขั้นที่ไม่สนใจปัญหาเลย ขั้นที่2คือขั้นที่ลังเลยังชั่งใจอยู่นะขั้นที่3คือบางคนเนี่ยเตรียมตัวแล้วคือวางแผนชัดเจนนะ ขั้นที่4นี่คือลงมือปฏิบัติแล้วนะ อันที่อีกจุดหนึ่งคือดำรงปฏิบัติอยู่เนาะบางคนก็ช่วงนี้ก็อาจจะกลับถอยกลับมาเนาะทำได้ทำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะแล้วก็สิ้นสุดคือทำได้สำเร็จนะ ฉะนั้นเวลาเราดูคนไข้เราก็ประเมินคนไข้นะว่าคนไข้อยู่ในขั้นไหนเนาะเช่นถ้าเขายังอยู่ขั้นที่ไม่สนใจปัญหาแล้วเราพยายามบอกวิธีการเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไร เขาไม่ได้สนใจแต่เราบอกไอ้คุณต้องควบคุมอาหารแบบนี้แบบนี้เทคนิคแบบนี้แบบนี้หาแรงจูงใจแบบนี้แบบนี้อันนี้เขาอาจจะไม่สนใจเลยฉะนั้นการ approach ของคนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็แตกต่างกันฉะนั้นเราต้องพยายามประเมินตัวเราเองเหมือนกันว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนไหนใช่ไหมครับถ้าเขาลงมือปฏิบัติและสิ่งที่เราต้องระวังคืออย่าให้เขา ล้มเลิกนะต้องอาจจะต้องมีการให้กำลังใจ มีอาจจะต้องมีการpositive reinforce นะคือโอเคโอ้เยี่ยมมากเลยทำแบบนี้ต่อเนาะ เจอกันรอบหน้าจะต้องแบบนี้แบบนี้อย่างนี้เป็นต้นเนาะจริงถามว่าไอ้นี้กระบวนการเหล่านี้ก็เป็นกระบวนการที่เราสามารถประเมินตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างเราได้นะครับ ทีนี้มันมีวิธีการใหม่ๆบ้างหรือเปล่ามีทฤษฎีใหม่ๆบ้างหรือเปล่าจริงๆอีกอันนึงก็คือ ของ หนังสือ Thinking Fast and Slow เนาะจริง Daniel นะเป็นคนที่ได้รับรางวัล Nobel Prize ของEcon ด้วยนะฮะจริงๆปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมสุขภาพเนาะจริงๆฝั่งเศรษฐศาสตร์ก็สนใจประเด็นนี้เยอะขึ้นคือ behavioral economics เนาะคือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะฮะ ถามว่าพอมันมาแตะกับทางสุขภาพจริงก็ลักษณะคล้ายกันเนาะพูดง่ายๆคอนเซ็ปต์จะบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเราคิดว่าเราอ่ะมีเหตุผลเนาะเรามีเหตุผลในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนาะแต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นนะ มนุษย์เราเนี่ยมี2 system ในการคิดนะคือ system 1 กับ system 2นะ เราอ่ะคิดว่าเราใช้ system 2 มาตลอด system 2 คืออะไรคือ system ที่ใช้ เป็นเหตุเป็นผลมากเลยแต่สิ่งนี้การกระบวนการที่จะ ทำอะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันช้านะแล้วเราต้องมีสตินะครับเราต้องมีสติ เราอ่ะคิดว่าเราใช้ system 2 มาตลอดนะแต่จริงๆมนุษย์เราเนี่ยเราใช้ system 1 มากกว่าเพราะว่ามันเร็วเนาะเราไม่ต้องคิดเนาะทำอัตโนมัติได้เลยนะฮะฉะนั้นวิธีการ ในการจัดการปัญหาบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้สิ่งนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะSystem 1เนี่ยก็ prone error ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆเหมือนเราพยายามจะกินนู่นกินนี่เราก็พยายามใช้ System 1 มากเนาะไอ้นี่กินง่ายกินเร็วกินอร่อยนะเราก็เลือกสิ่งนี้เนาะเราไม่ได้พยายามไปมองว่าอาหารสิ่งนั้นมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับ แต่มนุษย์เราคิดว่าเราใช้ System 2 ฉะนั้นไอ้นี้เราเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามตระหนักเนาะ ถามว่า Nudge เนี่ยหรือว่า Behavioral Economics เนี่ยมันประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างเนาะจริงๆมีอีกอันนึงก็คือ EAST Framework นะ EAST Framework เนี่ยคือเป็น framework ของ Nudge นี่แหละว่า ทำยังไงให้มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะจริงๆมันสามารถเอามา apply กับทางสุขภาพได้นะครับ EAST เนี่ยย่อมาจากตัว ภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างประเด็นเนาะแล้วก็จริงๆทุกท่านอาจจะลองฟังแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับหรือว่าจริงๆการประยุกต์ใช้เหล่านี้เนี่ย ทำเองก็ได้เนาะหรือว่าทำในระดับองค์กรก็ได้ E นี่คือ easy นะ พูดง่ายๆคือเราต้องการ ทำให้พฤติกรรมสุขภาพเราดีเราต้องทำทุกอย่างให้มันง่ายนะเช่นทำอะไรให้มัน simple มากๆเนาะมี checklist เนาะ checklist นี่ก็ง่ายมนุษย์เราแทนที่เราจะไปคิดว่าเราต้องทำนู่นทำนี่เนี่ยเราดู checklist เราทำตาม checklist ก็ดี ordering effect เนาะ ordering effect เนี่ยจริงๆยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นเราบอกว่าเราต้องการ อ่านหนังสือก่อนนอนเนาะ เราจะผูกกิจกรรมบางอย่างที่เราอยากทำกับอีกกิจกรรมหนึ่งเสมออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูว่าเราชอบทำอะไร แล้วเราอาจจะผูกกิจกรรมบางอย่างที่เราไม่ค่อยอยากทำแทรกเข้าไประหว่างนั้นเป็นต้นเนาะSubstitution เนาะจริงคือการทดแทนเนาะมนุษย์เราบางคนบอกว่าโอเคเราไม่อยาก กินสิ่งนี้เนาะบางคนอันนี้คนไข้หลายคนเป็นอย่างนี้มากเลยบอกว่า อยากสูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมครับจะให้เลิกบอกว่าขอไปใช้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าทดแทนเป็นต้นเนาะคือมนุษย์เราต้องการการทดแทนอะไรบางอย่างฉะนั้นเราต้องการ เช่นเราบอกว่าเราไม่กินสิ่งนี้เราอาจจะต้องทดแทนด้วยอีกสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแทนที่จะเราจะ ขอเลิกขาดไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือการตั้งเป้าหมายเนาะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยยังไม่เพียงพอเราต้องพยายามหั่นเป้าหมายให้เล็กลงเนาะ ว่าสิ้นปีเราจะน้ำหนักลดไป10โลอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ easy ละนะมี goal ก็ตามแต่ว่าเราไม่ chunk มันให้มันเล็กๆนะจริง10โลมันจะหมายถึงว่าอะไรฮะคือเดือนละ1โลอะไรเงี้ยเป็นต้นเราก็จะเห็นภาพมากขึ้น พอเรา chunk มันเล็กๆแล้วเราตั้ง checklist ใช่ไหมเราจะตั้ง checklist โอเค เราจะน้ำหนักลดเราต้องทำไงเราต้องกินน้อยลงนะแคลอรี่น้อยลงนะกินอาหารที่ผักให้เยอะขึ้นกินหวานน้อยลงกินมันน้อยลงอะไรเป็นต้นกินโปรตีนให้เพียงพออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ Set default เนาะคือ default นี่คือพูดง่ายๆคือเราทำอะไรที่เราไม่ต้องพยายามไปคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนมันอันนี้จะทำให้ดีนะหรือ friction cost นะ มนุษย์เรามีแรงต้านอะไรบางอย่างเสมอเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรดี เช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเป็นต้นสมมติว่าเราบอกว่าทุกเช้าเราต้องตื่นแล้วไปออกกำลังกายนะเราจะเตรียมทุกอย่างเลยเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมรองเท้าเตรียมเสื้อผ้าตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลย ตื่นมาปุ๊บเรา มีชุดพร้อม เราจะไม่ได้รู้สึกในใจรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้อง หาชุดอีกเนาะต้องรองเท้าอยู่ตรงไหนเนี่ยถุงเท้าไม่รู้อยู่ตรงไหน เราจะมี friction อยู่ในจิตใจเราเยอะฉะนั้นเราลด friction เหล่านั้นได้นะครับ A attractive เนาะจริงมนุษย์เราชอบ การเสี่ยงโชคนะหรือการได้รับรางวัลเนาะฉะนั้นลอตเตอรี่จริงๆไทยสุขที่ทำ challenge เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการทำ attractive นะคือสร้างอะไรที่มันมีแรงจูงใจขึ้นมาเนาะนะครับหรือ framing effect เนาะไอ้ framing effect จะคนยกตัวอย่างชัดๆ จะเป็นลักษณะเช่นอะไร เช่น ฉลากอาหารมันบอกว่า 99% ไม่มีไขมัน กับที่บอกว่าไขมัน 1%อย่างเงี้ยมนุษย์เราจะเลือกอะไรนะอันนี้คือการ framing effect เนาะ มนุษย์เราจะอาจจะรู้สึกอยากเลือก 99%ที่มี fat free เนาะแต่จริงๆมันก็คือเท่ากับ 1%ไขมันเลยเป็นต้น อันนี้คือการ framing effect ฉะนั้นหน่วยงานอาจจะสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ได้นะครับ S social นะ social นี่คือ networking นะจริงๆของไทยสุขทำจริงก็คล้ายๆกับสิ่งนี้เนาะการสร้าง networking นะ ถามว่าทำไมเราถึงอยากใช้ Facebook เนาะเพราะเพื่อนเราใช้ใช่ไหมเราต้องการคุยกับเพื่อนเนาะหรือทำไมคนไทยเราใช้ไลน์เยอะเพราะอะไรเพราะคนอื่นใช้ไลน์เราต้องการสื่อสารกับคนอื่น เราก็เลยต้องใช้ไลน์ร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้คือ network effect ความหมายคือ เช่นถ้าเกิดคนในองค์กรเราดูแลสุขภาพ เราก็อยากพยายามดูแลสุขภาพร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ people helping people นะอันนี้ก็ยกตัวอย่างอะไรที่ชัดๆ เช่น จริงๆ การจัดกิจกรรม virtual run อะไรบางอย่างที่บอกว่าจะเอาเงินไปสมทบ ทุนใช่ไหมครับจะเอาไปบริจาคอะไรเป็นต้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนั้นขึ้นมานะครับ commitment contract เนาะอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นเราบอกว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเราให้เรามี commitment กับคนอื่นๆเนาะเช่น สมมุติเราบอกว่าเราจะลดน้ำหนักให้ได้เท่านี้ เราจะ commitment สิ่งนี้กับหมอ เราจะ commitment สิ่งนี้กับเพื่อน commitment สิ่งนี้กับพ่อแม่ commitment กับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะความหมายเมื่อเรามี commit เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้เป็นต้นนะครับ Descriptive norm นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ D T นะฮะ timing ก็อาจจะ set deadline ชัดเจนเนาะมี implementation intention คือมีวิธีการกระบวนการที่บอกชัดเจนว่าจะทำอย่างไรนะครับ